สวัสดีส บุกดามบุกดามบุกดาม สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมดาวใดทุกท่านด้วย
วันนี้ผมจะมาทำบัก
ตอนนี้เราจะกลายเป็นราชาบลักไปแล้ว และก็
ผมได้ไปเจอมักใหม่มาว่าแบบขึ้นต้นมะพร้าวแบบออโต้
บัก บักนี้ไม่โดนแบนนะครับคุยกับ
คือมันขึ้นโคตรง่ายอะครับผม
จีเอ็ม มันเลยนะครับ
จี เอ็ม จี เอ็ม อะไร จี เอ็ม โดโม
พวกเรานะ พวกเราทำได้พวกเราไม่โดนแบนเพราะว่าไปคุยกับ จี เอ็ม ไปแล้วแต่คนอื่นยังไม่ได้คุยเพราะฉะนั้นโดนแบน เพราะฉะนั้นผมไม่เกี่ยวเฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น
อ้าว มันคุณยังไม่เคยคุยเลยคุณยังไม่ไม่ค่อยรู้จัก จี เอ็ม มากเลย มาเร็วครับมาเร็วมาเร็วตอนแรกให้คุณมาหาผมก่อน
อืม
มาหาผมก่อนเลย
โอเค อ้าวเฮ้ย
มันต้องใช้ยางครับบักอันนี้ แค่เราเอาไปประมาณนี้แล้วเราก็กดกระโดด
อืม
ขึ้นต้นมะพร้าวแบบออโต้อันนี้คือไม่ติด
โอ้
เราต้องขึ้นต้นมะพร้าวต้นให้ได้อะค่ะง่ายๆปุ๊ช ไม่ติด
อันนี้กระโดดไม่โดนยางด้วยซ้ำ ใครมาอยู่ตรงนี้เอาฉลามฟันได้เลยนี่แน่นี่แน่ เสียอาซุดเสียซุดคิดว่าเท่เหรอ
อ้าวเกือบติดเกือบอิดเกือบติดเลย เฮ้ยมันมีคนขึ้นไปได้แล้วครับหนึ่งคน
ถอยหน่อย เฮ้ยผมขึ้นมาได้แล้วที่เหลือก็แค่กระโดดใช่ไหมครับ
อันนี้แหละไม่ต้องกระโดดเพิ่มก็ได้ครับถ้าไม่อยากได้ ถ้าไม่อยากขึ้นอีกครับเอ้ยคุณหลบหน่อยคุณหลบหน่อย
อืมหลบแล้วอ้าวผมหล่น
เออผมลืมบอกคุณว่าบั๊กนารีถ้าหลบแม้แต่นิดเดียวจะโดนแต่บั๊กนี้มันทำยากพอสมควร
โหมีคนมาทำกับเราโคตรเยอะทุกคน
เพราะฉะนั้น คุณ คุณจำได้ไหมที่เราบอกว่าเราจะมาขึ้นชิงช้าสวรรค์กันอ่ะ ขึ้นไปข้างบนยอดสุดอ่ะจำได้ปะ
เออ
เรามาขึ้นกันเถอะ มาเร็วมาเร็วคุณมาหาผมเร็วคุณยืนตรงนี้เลย คุณยืนตรงนี้เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อืม
เดี๋ยววัดก่อนโอเค ได้แหละ
ช่วยด้วย ใครวะช่วยด้วย
คุณทำเลยกดสเก็ตบอร์ดอ่ะผมกดยกเลิกสเก็ตบอร์ดและ
อืม
กดอย่างนี้แล้วก็กดหน้าต่างติด
เด็ด
คือแบบบั๊กนี้เราทำติดบ่อยมากเลยนะครับผม
เฮ้ย ในผมเก้าเก้าบวกเอาโอเคกลับมาหกร้อยเหมือนเดิมแล้ว เอ้าทำไมมันติดเอ้ามันติดอ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะลองเอาปืนฟันไปข้างบนอ่ะเอาปืนฟันไปข้างบน
หกร้อยอ้าวก็ ไง เฮ้ย ปืนมันใช้ฟันเหรอ
ผมไม่มีปืนผมมีแค่มีดเถื่อนจัด คนก็มีแค่กระทะ กับเอ็มเอาตอนนั้นผมก็ลองเอาลองเอายิงไปข้างบนเนี่ย
ให้มัน ลองยิงไปอ๋อ มันติดคานตรงนี้คุณ เนี่ย
อืม
คุณต้องมาอยู่สักประมาณตรงเนี้ย มันจะได้มายืนยืนตรงผมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอเคโอเค
ตรงเนี้ยเลยตรงนั้นแหละเอ้ยเฮ้ยแล้วจะเปลี่ยนทำไมเมื่อกี้ก็ได้เดี๋ยว
อ่ะประมาณนี้
โอเคประมาณนี้อ่ะ น่าจะได้แล้วนะใช่ไหม ถ้าไม่ได้นี่คือ หัวร้อนจัดเลยนะ เอาเลยคุณ
อืม
โอเคติด
ติด
ติดก็ว่าแล้ว โอเคคุณมายืนตรงนี้อีกรอบเออ
อืม อืม
โอเคสวยมรวย
ห่างกันหนึ่งเมตร
คุณรู้ไหม
ห่างกันสองเมตร
ท่านผู้ชมยังไม่รู้เลยว่าเราเป็นพวกเราสองคนเป็นเด็กป สาม ใช่ครับผมคนดู
น่าจะรู้แล้วแหละจากเสียง
ติด
ใช่ครับเตด ถ้ามันจะโดนตรงนี้ไหมวะ
ไม่ได้ทำไมมันมีบาเรียกันอยู่ครับ เฮ้ยแล้วคุณเมื่อไหร่มึงกดออกเว้ย
โอเคแต่ว่า
มีบาเรียกันอยู่เหรอมันก็ไม่มีนะทำไมมันขึ้นไม่ได้น่าจะเป็นบั๊กของชิงช้าสวรรค์อยู่แล้วมั้ง
อืม
โอเคคำตอบก็คือขึ้นไม่ได้แล้วเราจะขึ้นบอลลูนอีกรอบนะโอเคไหม
โอเคเพราะว่าบอลลูนเรายังขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหม
ตามผมมาเลย ใช่บนสูงสุดของบอลลูนห้ามเรียกว่าบอลลูนปกติ ตามผมมาเลย จำได้ไหมที่ผมบอกคุณว่ามันต้องเอาที่เรียบๆแล้วก็ที่ที่มันแบบ ใกล้ๆบอลลูนอะ
ใช่ ประมาณนี้แหละมั้ง
โอเค ตรงที่ผมยืนน่ะ
อืมประมาณนี้
นี่ก่อนมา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 นี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อนโอเคได้แล้ว พอกรอนนะ มันอยู่ตรงกลางโอเค
เตด
ติดอีกแล้วเหรอ
ขึ้นไป
เอาละครับผม
อือหือ
จะติดไหมครับผมครั้งนี้จะขึ้นได้หรือเปล่าถ้าผมถ้าผมขึ้นถ้าผมขึ้นไปบนสูงสุดของบอลลูนได้แล้วคุณรีบ กด ออกสเก็ตบอร์ดเลยนะ
โอเค โอ้ตอนนี้เรา
โอเคนะครับ
ใกล้มากๆเลยนะคุณ
โอเคใช่เลยครับผม
ว่าแต่มันจะโดดถึงหรือเปล่าเนี่ย
ตั้งรักก่อน ตั้งรักแล้วก็กระโดดไม่ถึง
ไม่ถึง แระ เฮ้ย
บร ก็คือเราต้องไปใกล้กว่านี้นะครับคุณมายืนตรงนี้ เฮ้ยไกลเกิน ถอยหลังมาโอเคได้แล้ว ครั้งนี้ติด
แปะ
ติดไหมครับ ติด
ติด
ติดตลอดเลย ถึงครับ ถึงตอนนี้น่าจะถึงนะครับพรม
และสารฝันของเราก็คือขึ้นไปบนบอลลูน
เดี๋ยวผมจะแปดตัดไปตอนที่ขึ้นได้เลยแล้วกันนะครับผมเลิกตัดเลยเลิกตัดเลย
เฮ้ยตอนนี้แบบโคตรใกล้อะครับเฮ้ยมาทะลุเลยตอนเนี้ย โดดเลยปะเนี่ย
กดเลิก กดเลิก
เฮ้ย
กดเลิก เอ้ย เอ้า
เอ้ามาทะลุ
ปรากฏคือมันต้องทะลุนะครับผม
มันไม่ใช่สิ่งของมันคือทะลุครับทุกคน
งั้น
งั้นแสดงว่าเราขึ้นสูงสุดได้แค่ตัวนี้นะ
โอเค ใช่เลยครับผม งั้นคุณตามผมมาก่อน
เฮ้
ตามผมมาเลย
อืม
ตามผมมาเลย ผมอยากลองทำในโรงหนังดูอะ
ไม่ถึงไอ้บั๊กนั่นเหรอครับ
ใช่ จะได้ไหมวะ ขึ้นมาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
โอเค
โรงหนังเออ แต่ว่าพอเราเข้าโรงหนังแล้วเรากดสเก็ตบอร์ดไม่ได้ ไม่ต้องค่ะครับ จำได้ไหมครับ ที่เราเคยค้างคาใจกันไว้ก็คือตรงเนี้ย เราขึ้นได้แต่ว่าเราแบบขึ้นเกือบขึ้นไม่ได้เลยนะครับ เราขึ้นไม่ได้นะครับ เราก็เลยจะมาขึ้นอีกรอบนะครับ
แก้ตัว
เคงั้นเดี๋ยวผมไปหาคุณแป๊บหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยมาตั้งแต่ตอนไหนวันนี้
โอเค
แปะ
ไม่ถ่ายต่อแล้ว
โอ้ เรียบร้อย
โอเคนะครับผมเราขึ้นมาได้แล้วนะครับผม
ขึ้นได้เลย เออเราโดดไปตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าโดดได้วะ
หลุดไม่ได้หลุดไม่ได้ เราตรงนี้ไม่แน่ใจ ตรงนี้หลุดได้นะครับผม แล้วเวลาเราขึ้นต่อไปตรงนั้นเลยนะครับผม
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เราโดนขังเหรอ เอ้า
ใช่
ขึ้นไม่ได้
อ๋อ
อ้าวนี่ไงได้ละมาต้องต้องมาตรงนี้
อืม
มันมาไปทางอ้อม
อ๋อเออฉลาด
อ้าว
เฮ้ย อ้าวอะไรเนี่ย
อ้าวขึ้นไปข้างบนตรงนี้ไม่ได้
อ้าวตก อะไรวะ
อ้าว
คุณมาหาผมก่อนคุณมาหาผมก่อนเลย
บักอะไรครับเนี่ย
ผมจะพาคุณขึ้นตรงไหนดีครั้งนี้ พาแบบขึ้นรัวๆขึ้นทั้งวันครับวันนี้
อืม
อย่างแรกคือคุณตามผมมาก่อนเลย
เราขึ้นเก็บทุกที่แล้วมั้ง
ไม่ทุกที่หรอกครับผม
ตรงนี้ไป
เพราะมันมีที่หนึ่งที่แบบ ผมอยากขึ้นมาก แต่ไม่เคยขึ้นเลยตามผมมาเลย
ข้างบนตรงนั้นเหรอ
ข้างบนหลังคาตรงที่เดินตอนที่เดินไปตรงที่แข่งรถกระรถกดกดกระรถกดกดกระรถกดกด กระรถกระรถกดกดกระรถกดกดกระรถ
มาละ
คุณมายืนตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ตรงนี้นะครับผม เครได้แล้ว
อ่ะ ตรงนี้ประมาณนี้ เท่าไหร่นี้สุดจะนี้
ติดไหมครับโอ้โหก็คุณยืนห่าง เฮ้ยทำไมผมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณลืมขยับไปนึงยังอ่ะขยับไปนึง
คุณลองขยับดิคุณลองขยับดิ
อ่ะ อ่ะขยับแล้วนะ
อ๋อผมนึกว่าผมเจอบั๊กที่คุณเจอตอนนั้น มายืนตรงนี้เหมือนเดิมเลย
อ่ะตรงนี้ใช่ไหม
หันหน้าไปทางนู้นเออ เฮ้ย ต้องให้เล่นให้ตลอดเอออยู่ตรงนี้นะ เครเอาเลย
อืม
โจเราจะโชว์อภินิหารให้ผู้คนดู
เรียบร้อยมา ขึ้น
เตเรเตเร เตเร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  เตเรเตเรเตเร
กูได้ละ
เตเร ทางนี้เราก็จะทะลุไปตรงนี้ไม่ได้นะผมใช้ปืนยิงอยู่แล้วละแต่ว่าตรงนี้ก็ไปได้นะครับหลังคาตรงนี้ครับ
เรียบร้อย งั้นเราไปเลยไหม
ยังยังใจเย็นน้องชาย
ให้เราขึ้นไปบนป้ายตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้
กระจก ตรงนี้ก็คือไปได้เหมือนกันแต่ผมว่าเราไปไม่ถึงตก มานี่ก่อน มานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลย
ทำไมคุณชอบเอาคำที่คุณพูด
ตามผมมาเลย ตามผมมาเลย
มาเป็นเพลงอะ
เอะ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 ปุ๊จุปุ๊จุปุ๊ ทุย รอเรนรอเรน รอเรนรอเรนรอเรนเฮ้ยเข้ามาดีมานี่ดีมานี่ดี บอกให้ตามมาเฮ้ย
วิ่งมากี่รอบ
อย่างแรกเราจะพารถลอยฟ้าอ้าวแล้วรถมันหายไปไหนหมดวะ
เออคนเอาไปขับเล่นไว้นี่ไงเหลือแค่รถกระบะคันเดียว นี่มีรถสปอร์ตด้วย
แล้วก็คันนี้ก็ได้เบร อย่าเพิ่งนะผมจะทำให้มันติด ให้มันหงายหน้าขึ้นมันเออผมออกแล้วเข้าเซิร์ฟใหม่ผมหาเซิร์ฟใหม่ดีกว่าเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันทำยากแล้ว โอ้ย เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเซิร์ฟอื่นเลยนะคะผมตัดเลยตัดกัน
ไป
จิ้ววาร์ป
ก็ตอนนี้มาอีกเร็วนะครับ
มันน่าจะนึกว่าเราเป็นโปรนะครับผมผมจะวาร์ป
ก็ ก็เราพยายามทำ
รัวๆเลย
บ่อยมากแล้วก็ยังไม่ได้นะ นะเราจะวับรัวๆเลย
วาร์ปดิทำไมไม่วาร์ปวะ
ต้องชนก่อนนะ
จิ้ววาร์ป <laughs> มันน่าจะคิดว่าผมเป็นโปรเรามารั้งแต่เฮ้ยนั่นไงมันออกแล้วรีบหนีเลย
บร แอนหนีเลย
ครับผมกดเครื่องหมายย้อนกลับนะครับ นี่เขาไม่ได้โปรเด้อ
มันไม่ตามด้วยละ
มันไม่ตามเราใช่ไหมมันดักหน้าปัว ถ้าดักหน้าเรารีบข้ามรั้วเลยนะ
เออวันนี้นะ เดี๋ยวผมเป็นหน่วยลูกกระจอกให้
ผมรู้แล้วทำไงเดรี
ทำไง
คุณขึ้นมารถผมก่อนเลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาข้นมาเร็ว
โอเคึ แปลงเอ้ยคนนั่งโอเค
เราจะข้ามรั้วไปฝั่งโน้น
อืม
ไปไม่ได้สักทีเฮ้ยไปได้เลยตอนผมลงอะไปได้เลย
ได้
เฮ้อเอรถเปรสเอ้ย
แล้วผมมาลองเฮ้ย
เฮ้ยเสียงรถสปอร์ตไอ้
ไอ้ผู้สาวแคโรลีนนี่วะ แล้วต้องรีบขับไปแล้ว
หรือรีบขับไปคุณรีบขับออกไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไปนี่ผมตามมาติดๆแล้วเดี๋ยวผมนั่งก่อน
โอเค แล้วสปอร์ตมันตามไม่ได้หรอก
เอ้ย โอ้ยผมจะนั่งไอ้เปรต
มานั่งตรงนี้เร็วๆสวยแล้ว
ผมจะนั่งไอ้ไอ้เปรตเอ้ยรถตัวออกไปเลยนะไอ้เปรตไอ้เปรตเปรต
สวยสวยปังปัง
ไอ้เปรตเอ้ย
ออกมา หนีจากมัน
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆเออขึ้นมาดีมาก
อ้า ว
โอ้ยเปรตไอ้เปรตไอ้เปรต
เรียบร้อย
และคุณเอารถออกไปทำไม เออโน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 
ไอ้ผู้สาวแคโรลีนน่าจะไปแล้วนะ
เอา เข้าไม่ได้ลองลงก่อนนี้มันจะ มันจะเข้าได้ไหมคุณลงดิ
อืม
อืม พอลง
โอ้ปัง
จะเข้าได้ไหม
อุ้ย
ได้ไหม
นกร้อง
จะขึ้นได้ไหม จะขึ้นจริงๆเลย
ต้องกดถอยหลังก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเอาไงดีวะรถเราขยับไม่ได้ด้วยเอาไงมันนั่งแน่เลยวะ
กด กดลูกศรถอย
มันนั่งโอ้โหไม่ทันละ
กดลูกศร
งั้นเราก็รอให้มันออกก่อน มันกระโดดข้ามรถสปอร์ตโอ้โหเดี๋ยว เอาไงดีเพื่อน เอาไงดี
เออ เอาไงดี
คุณออกกดคุณกดออกก่อนแล้วก็ขับรถสปอร์ตมันเอาไปหนี ขับรถสปอร์ตมันให้มันร้องไห้ ยั่วมันไปก่อนเลยมันจะตามคุณแล้วมันตามคุณแล้วมันตามคุณแล้ว
นั่นไงนั่นไงมันตามแล้วมัน
และอย่าให้มันขึ้นมาได้นะอย่าให้มันขึ้นมาได้เด้อ
เฮ้ไปเร็วเออ
แล้วคุณค่อยใช้สเก็ตบอร์ดแล้วคุณ
บักซีเนีย มโอ้ยสวยแล้วมันมัน
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคุณค่อยใช้สเก็ตบอร์ดในการขึ้นมาหาผมนะแต่ว่าคุณห้ามให้มันเห็นว่าคุณใช้สเก็ตบอร์ดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำตาม
มันชน โอ้ยมันใช้สเก็ตบอร์ดอะมันใช้สเก็ตบอร์ด เฮ้ยมันมานั่งงั้นเราก็จะพามันไปซิ่งเราจะพามันไปตายนะ
บอกเปร
อืม
มาเลย คุณทิ้งคุณขับมันไปไกลๆแล้วก็ทิ้งมันไว้ตรงนั้นแล้วก็ แล้วก็มาหาผมเลย
โอเค
กดชนแล้วก็ทิ้ง แล้วก็กดออกกดออกมาหาผมเลยเร็ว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 
อืมเรียบร้อย
เฮ้ยกดสเก็ตบอร์ดกดสเก็ตบอร์ดเร็ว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 
เร็วมานั่งมานั่ง
มันเห็นไหมเนี่ย มันเห็นสวยแล้วไอ้เปรตเอ้ยมันเห็น คุณมาเร็ว
มันมันทำไม่เป็น
มาเร็วเร็ว
มันเดินก็เดินก็เดินอย่างนั้นโอเคมันมาแล้ว ถ้ามันมาแล้วขับหนีอ่ะ
มาเร็วเร็ว
มันขึ้นรถสปอร์ต
ทำไมมันขึ้นรอไม่ได้วะมันใช้วิธีเดิมคุณรีบขโมยรถสปอร์ตมันไปเลย ผมบอกให้ขโมยไปไว้ที่ไกลๆไง
มันมาแล้วหนีหนีเลย
ไม่ต้อง นี่ขับรถก่อนขับรถ
ขับรถหนี
อ้าวมันขึ้นไปด้วยแต่คุณลืมรับผม
มันขึ้นไปแล้ว
นั่งแล้วนั่งแล้วกดเอ้ยยังไม่ได้นั่งเอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เฮ้ยมันมันถลายมันถลาย
แกล้ง เอ เอฟ เค เดี๋ยวมันก็ออกไปเอง
โอเค
มันน่าจะออกไปเองเลย เดี๋ยวมันก็ออกไปเองเลย ถ้ามันออกไปแล้ว
ยังไม่ออกอีกวะ
ถ้ามันออกไปแล้วหนีมันเลยนะ
ถ้ามันออกไปแล้วเต็มกดตรงนี้เลย
โอเคจบแล้ว
กับครั้งนึงมันก็จะเบื่อไงเพราะมันไม่ขยับไปเลยสักที
เดี๋ยวแต่คุณมันขยับนะดูล้อดู ดูล้อเครื่องผมมันขยับนะดูจากเครื่องผมแหละ มันก็น่าจะเบื่อแล้วแหละมันน่าจะเบื่อแล้วมั้งน่าจะเบื่อแล้วมั้ง พิมพ์บอกไปเลยว่าเราถ่ายคลิปอยู่ ออกไปจะถ่ายออกไปจะถ่ายคลิป เออ
มันจะเชื่อแล้วไหมล่ะ
มันก็เชื่อดิถ้ามันไม่เชื่อแล้วก็ไปฟ้อง
อืม
YouTube เลย
โอ้โห
นี่นะครับบุคคลใจเหนียว สองพันสอง ล้านนะครับผมเป็นคนที่แบบ แบบนิสัยไม่ดีเลยนะครับผมใจคอกใจดำนะครับผมใครเจอคนนี้นะครับเขาเออชื่ออะไรวะ ออกไปจะถ่ายคลิป นั่นแหละ
อืมมันจะเอาหรือเปล่าวะ
ส่ง โมจิโกดไปได้
<laughs> พร้อมกัน
กดพร้อมกันได้
ผมไม่ไหวกับมันแล้วว่ะผมจะไปยึดรถสปอร์ตมัน
เออยึดรถสปอร์ตมันไปเลย
ให้มันขับเล่นๆ
โอเคไม่ไหวแล้วเอ้ยมันออกแล้วมันออกแล้วเอ้าแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่เพื่ออะไรวะ ถึงเราก็พามันไปซิ่งทะลุนรกเลย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เห็นผมขับรถสปอร์ตมันแล้วมันก็จะตามผม อือหือ โดนแน่ โอเค ตอนนี้ผมทำให้มันแบบ รังเกียจผมเนี่ยนี่ขโมยรถสปอร์ตโชว์
คุณขโมยรถสปอร์ตเลย
มันลงยังไง
เมื่อไหร่มันจะลงวะเฮ้ยคุณขับไปไกลๆเลย มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วไงต่อไงต่อ
ตามไหมตามไหม
มันอย่าขึ้นมานะมึงอย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมานะมึงอย่าขึ้นมา
มันจะตามผมมา
เออเนบลือขับรถสปอร์ตไปไกลๆเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาแล้วเดี๋ยวคุณค่อยมาหาผมโอเคไหม และเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปรอก่อนเลยนะ
สวย สวยแล้วรถติดรถติด
รีบขับไปไกลไกลๆเลยรีบขับไปไกลๆเลยมันตามแล้วมันตามแล้ว
รถสปอร์ตทั้งทีมีหัวร้อน
โอเคจังหวะนี้แหละคุณมาหาผมเลยคุณห่างกับมันไกลมากแล้ว
สวยสวยสวย สาม
เร็วเร็วเร็ว
สองหนึ่งปล่อยไป
ไปเลยมาหาผมเลยมาหาผมเลย คุณเข้ารั้วนี้คุณเข้ารั้วนี้ เดี๋ยวเข้ารั้วนี้แหละใช่รั้วเดียวกันนะเนี่ยรั้วเดียวกันนะ เดินเดินเดิน เดินเดินเดินโอเคคุณมาหาผมเลย ผมจะพาคุณพาคุณทำบั๊กนั้นอีกรอบ
โอเค
เราจะทำบนรถนี่ด้วยเราจะทำในที่สูงด้วยนะผมจะลองดูว่ามันจะสูงขนาดไหนระ
มันตามมาอีก
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำรถคว่ำขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมขึ้นเอง ถ่าย
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวผมได้ตอนนี้นะครับผมผมก็จะขึ้นให้คุณ Trainkung นะครับผม สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบรุยบรุย พอดีคุณ Trainkung ไม่มางั้นผมก็ต้องเอาไอ้นั่นกดท่าสวัสดีทั้งสองคนเลยใช่ไหม โอเคสามสองหนึ่งสวัสดีครับ อ้าว เออ เบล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 บ๊ายบาย